สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาชมทอดปาท่องโก๋พี่น้องนี่ ทอดปาท่องโก๋ ได้ยังรางวัลได้ยัง
ฮะ
รางวัลได้ยัง
โอ้เดี๋ยวมีแต่พวกเจ้าหวยเจ้าเดี๋ยวมาขายให้บานเลย
โอ้วันนี้มีหวยเจ้าเนาะ
วันนี้ก็มีหวยเจ้ามาขาย
เออ
บานเลยอ่ะ
มีหวยเจ้าด้วย
ดูเลยเหลือเต็มเลยเห็นปะ หวยเจ้า เจ้ามาขายไงหวยเจ้าอ่ะ เขาทำบุญเจ้าไง
อืม
แม่ค้าแทบไม่ได้ขาย <laughs> เอามาเพิ่มใช่ไหมจากที่มันปกติมันก็พอดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
นะ ก็เลย ก็หมดหวยยังไงก็หมด <laughs> ยังไงก็ขายหมดเนาะ
อืม อืมหมด หวยเจ้าเขาขายใบเท่าไหร่
120
<laughs>
ใบเดียวนะ
เออ
ถ้าชุดก็จะแพงกว่าหน่อย
ถ้าเป็นถ้าชุดเท่าไหร่ 700-800หนึ่งห้าใบอ่ะ
มันมีแค่สองใบ
โอ้มีแค่สองใบ
สองใบหรือว่าห้าใบมากกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ต้องไปถามเฮียเป้เฮียเป้รู้ดีชาวหอยเจ้าในตลาด
อ่า ซื้อเพราะ ซื้อแต่ ใบสองใบนี่ไงไม่ได้ซื้อเยอะ
อืม นั่น หน้าร้านพี่น้องนะ หน้าร้านเป็นตลาดนะพี่น้องอยู่ภาชีครับ ตลาดภาชีเนี่ย บรรยากาศหน้าร้าน ขายดีครับพี่น้องอันดับหนึ่งในภาชี เต้าหู้ปาท่องโก๋ เหลืองแล้ว เป็นงานเต้าหู้ ถุงละ10 บาท อันนี้เป็นครีม ตลาดภาชีพี่น้องเด้อ ใครมาเบิ่งอะเอาลงแล้วบ่เนี่ย พอมันสุกแล้วมันก็สิฟูขึ้นพี่น้อง ตอนเราใส่มันจมอยู่ มันจะฟูขึ้นฟูขึ้นแล้วก็เป็นสีเหลืองแบบนี้ เริ่มฟูขึ้นแล้ว อันนี้ทอดสุกแล้วพี่น้อง อันนี้สุกแล้วรอให้สะเด็ดน้ำมัน
ชิมดิ ชิมดูชิมเบิง ชิมดู
อันนี้จะเป็นแป้ง นี่เป็นแผ่นอยู่ในแป้ง แป้งสาลี ใช่ไหมแป้งสาลีใช่ไหม
แป้งสาลี
แป้งสาลี เดี๋ยวกลับด้านพี่น้องนะ มันก็กลับด้านแล้ว ญาติมายืนรออยู่หน้าร้านนะเห็นไหม ญาตินะ ญาติมายืนรออยู่หน้าร้านนะ ส่งข้อเขาหน่อยสิ
อืมเดี๋ยวผมจะไปทำไม่ได้หยาบอ่ะ
เออ อันไม่ไปนั่นนะถ้าไม่ได้ไม่ไปนั่นนะ <laughs> ต้องเอาให้ได้อ่ะ
ให้เขากินไป
เออให้กินไป
กินเขาไม่ได้มาขอตังค์เนาะ
อืม
หลายแล้วบอก มันจะรู้
เอาให้แน่
หลายแล้วหวยเจ้า
<laughs>
หวยเจ้างวดนี้
ให้ถูกรางวัลก่อน
งวดนี้หวยเจ้ามา นี่เลยขายบ้านเลย
งวดนี้หวยเจ้า
ผู้ใหญ่โทรมาหาผู้ใหญ่บ้านแกคือบ่ลุกจากเทื่อวะ
จะตื่นสวยบ่
ผัวแกก็บ่เห็นก่อน แต่ว่ารถแกก็จอดครบอยู่
จะตื่นสวยซื่อล่ะ
โทรมาหาอยู่บ้านรอๆไปทางนั้นซ้อมให้แน่เด้อว่า
บักคุณตอนนี้มีตัวแย่ เหลือหรอ
ผู้ใด
ข่อยนี่ล่ะโทรมาหาเจ้า
โอ้บ่ได้รับเนาะโทรมาหาเพิ่น
ตอนนี้
เริ่มเรื่องแล้วพี่น้องเริ่มได้ที่แล้ว
นี่อย่างมันก็
เต้าหู้
จะได้มี
อันนี้เขาเรียกอะไรปาท่องโก๋
เออปาท่องโก๋
ทำสดสดสะอาด พ่อค้าหน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อตาพระเอกเด้อ
โปรโมทเต้าหู้ไม่ใช่โปรโมทพ่อค้า
โอ้โห
เต้าหู้ด้วยพ่อค้าหน้าตาดีด้วย
<laughs>
อันนี้อะไรนะ เจ้าเดียวในภาชี
ขายดีอันดับ 1ในภาชี
อร่อย เออมันคือแบบเป็นแสบตาเนาะ คนทอดบ่แสบ
ฮะ
เจ้าบ่แสบตา
แสบแสบตา
เออ
แสบ ไกลๆเอาไม่แสบ
พี่น้องเป็นตาแสบ อยากกินอยู่นะคะแต่ว่าเราต้องเดินขายเพราะว่าเรายังขายไม่ได้สักชิ้นเลย
โอเคพี่น้อง <coughs> คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับปิดคลิปให้นะครับ
ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ